สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ลมกรรโชกแรงนะครับ มีฝนตกลงมานะครับ ตอนนี้ แต่ตกยังไม่แรงนะ แต่ว่าลมค่อนข้าง แรงพอประมาณนะครับ ก็เลย อ่าอยากจะมาเตือนเพื่อนๆนะครับ ผมเตือนทุกปีนะครับ เดือนสิงหากับเดือนกันยาจะเป็นเดือนที่มีมรสุมแล้วก็มีลม เพราะมันเป็นเดือนที่เป็น อ่าเป็น จุดศูนย์กลางของหน้าฝนที่ มี มีความถี่แล้วก็ มีลมพายุมีมรสุมมาในณช่วงนี้นะครับ ที่ประเทศไทยนะครับ ทางฝั่งตะวันออก อ่าเฉียงเหนือนะตั้งแต่เวียดนาม ลาวมาแล้วก็ไทยแบบนี้ครับ ก็คือช่วงเนี้ย สิงหาโดยเฉพาะกันยานะครับ จะมีลมกรรโชกแรงมาก คราวนี้อ้อยนะครับ ถ้าเราปลูกไม่ลึกหรือ เราไม่มีการจัดการเช่น แนวกันลมหรือ อ่าการการมัดการตรึงการใช้ไม้ค้ำยึดโยงกัน นะครับ อ้อยนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะล้มเสียหายได้นะครับ แปลงนี้เป็นแปลงสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ แถวนี้หกเดือนนะครับแถวนี้หกเดือน ผมปลูกลึกมากนะครับกบโคนไปทั้งหมดสองครั้ง แล้วก็ คิดว่าน่าจะปลอดภัยต่อพายุนะครับ ส่วนถัดมาโซนนี้จะเป็น อายุแปดเดือนนะครับแปดเดือนกว่าแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ก็มีสิทธิ์เสี่ยงที่จะล้มเหมือนกัน แต่ว่าผมก็ กบโคนหลายครั้งนะฮะสามครั้งนะครับ ปลูกลึกตอนแรกปลูกเป็นร่องนะครับ ตอนนี้ก็ กบโคนหลายครั้ง แต่ เห็นไหมว่ามันไม่ได้เอ็นเลยนะครับ ผม มันเป็นอ้อยอายุแปดเดือนที่มันยาวมากครับเนี่ย แต่เพื่อนๆสังเกตไหมมันไม่เอ็นเลยเห็นไหมครับ มันไม่ก็คือมันไม่อ่าไม่ล้มเลยสักกอเดียวนะครับก็วางแผนไปแล้วนะครับเพราะมันเป็นอ้อยที่ปลูกหน้าแล้งมันจัดการง่าย แล้วก็ ขนาดลำ ใหญ่นะครับ ขนาดลำใหญ่ แล้วก็ปลูกไม่ห่างมากนะครับ มันก็จะเป็นการชนซึ่งกันและกันนะครับ แต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะครับ นะถ้าลมมาแรงเนี่ยดู ดูแนวโน้มว่ามี ดูพยากรณ์นะครับ เกี่ยวกับกรมอุตุเกี่ยวกับ ทุกๆช่องทางดูว่าถ้ามันไม่ไหวก็อาจจะต้องหาราวเอาไม้มาตรึงมามัดไว้นะครับ เพราะว่าเราก็ ควบคุมไม่ได้นะครับ แต่ผมวางแผนว่า ผมปลูกให้ลึกที่สุดครับ ตอนนั้นผมปลูกผมปลูกให้ลึกที่สุด ตอนนี้มันก็ยังเป็นร่องอยู่นะ เนี่ย ผมปลูกในร่องขุดร่องลึกมากนะครับ อ่า ตอนนี้มันก็ยังเป็นร่องอยู่ กบโคนไปทั้งหมดสามน่าจะสามครั้งนะฮะสามครั้ง ซึ่งกบค่อนข้างดีเลยแต่ถามว่า เอาอยู่ไหมคิดว่าเอาอยู่ระดับหนึ่งถ้ามันไม่แรงมากจนเกินไปนะสำหรับลมพายุนะครับ แต่วันนี้ก็ อันนี้คือธรรมดาครับ พัดแค่นี้ชิวๆนะ พัดแค่นี้แบบไม่ ไม่สะทกสะท้านนะครับเพราะว่า กบโคนสามครั้งนี่ไม่ธรรมดานะครับปลูกลึก ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับนู่นนะ ลม เอาอยู่นะครับถ้าลมแค่นี้สบายนะจิ๊บจิ๊บไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นพายุเลยอ่าถ้าเป็นพายุเลย ก็คิดว่า เอาอยู่นะคิดถ้าว่าถ้า ถ้ากบเคินอ่ากบโคนลึกแบบผมแบบเนี้ยปลูกลึกแล้วก็กบโคนหลายๆครั้งแบบผมนะคิดว่าเอาอยู่ นะครับแต่อาจจะมีเสียหายไหมมีคิดว่ามีบางส่วนนะแต่จะไม่ทั้งหมดอ่ามันเพราะมันเป็น มันเป็นป่ามันมันจะเป็นการชนซึ่งกันและกันอย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ย อ่าถ้าปลูกแบบเนี้ยข้อดีก็คือมันกรองกรองลม ชั้นแรกอาจจะไปหน่อยแต่ชั้นกลางมันก็ยังอยู่อะไรแบบเนี้ยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้ว อ่า ถ้าเราไม่ ปลูกลึกนะครับผมเตือนเพื่อนๆก่อนนะครับเดือนนี้นะตั้งแต่กลางเดือนสิงหาไปจนถึงกลางเดือนกันยาหรือปลายเดือนกันยานะครับ ถ้าใครปลูกไม่ลึกนะครับเตรียมนะครับเตรียมถ้าทำไหวนะถ้าทำไหวก็เตรียม ไม้ไม้ดามไม้ค้ำแล้วก็ยึดกันไว้นะครับ ส่วนของผมผมดูก่อนดูแนวโน้มก่อนว่ามันจะมีลูกไหนที่เป็นพายุไหมนะดูพยากรณ์เช็คตลอดนะครับผมเช็คเช็คตลอดนะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือของผมมันไม่ได้ลอกกาบเพราะฉะนั้นลมมันไม่ค่อยโปร่งนะครับแต่ถ้า เพื่อนๆลอกกาบด้วยเนี่ยอย่างฝั่งเนี่ยผมลอกกาบให้มันแก่ไวๆสุกไวๆอย่างเงี้ย ก็มันจะโปร่งหน่อยคราวนี้ลมมันจะมันจะโฟลว์ได้ง่ายมันก็จะแรงขึ้น นะครับ ฝั่งเนี้ยผม ลอกกาบ จะเอาคั้นก่อนนะจะเอาฝั่งนี้คั้นก่อนก็เลย ลอกกาบแล้วก็ ผลเสียคือนี่แหละ สิงหากันยานี่แหละมันมัน มันจะ ต้านทานได้ไหมเพราะลมมันโฟมากตรงนี้ โฟดีมากเลยอ่ะ โอเคก็เลยมาเตือนกันนะครับ ที่กล้ามาถ่ายเพราะว่ามันไม่มีไอ้ฟ้าคำรามครับเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ก็เสี่ยงหน่อยเสี่ยงต่อ ฟ้าผ่าหน่อยแล้วก็ เคยสาบงสาบานด้วยแหละสมัยวัยรุ่นวัยรุ่น <coughs> อ่ะโอเคนะครับ นะก็เป็น ถือว่ามา เตือนกันนะครับเตือนกันบอกกันก่อนบางคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วคือปลูกอ้อยมาหลายปีบางคนก็อาจจะเพิ่งปลูก คนที่ปลูกอ้อย อ่ามาสัก สองถึงสามปีอ่ะ ผมคิดว่ามีประสบการณ์ นะครับผมคิดว่ามีประสบการณ์ ถ้าปลูกตื้นแล้วไปอัดปุ๋ยอัดน้ำหรูเกินไปเนี่ยอ้อยโตแบบว่าก้าวกระโดดเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยตัวอันตรายเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ระวังนะครับระวังแล้วก็ ลองเอา ข้อเตือนสติจากผมนะไปพิจารณาว่าเราควรจะจัดการยังไงนะครับไม้ค้ำไหม ไม้ดามไหมมัดกอไหม โยงกันไว้ หลายๆกอไหมนะครับลองดูนะครับว่าจะจัดการยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็ ลดปุ๋ยได้ก็ลดนะอย่าไปอัดมันหลายนะอย่าไปอัดเยอะปุ๋ยนะครับบางทีมัน หน้าฝนนะบางทีมันยาวชะลูดแล้วมันเอาไม่อยู่นะ นะครับผมก็เคยนะปลูกตื้นอัดปุ๋ยอัดน้ำแล้วมันเอาไม่อยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ผม ผมปลูกค่อนข้างลึกมากนะครับปลูกค่อนข้างลึกมากกบคนสาม สามครั้งเนี่ย ก็ถือว่าแบบโอ้โห คิดว่ากันกันสุดๆของผมแล้วแต่ก็รอดูนะรอดูทรง มันจะมีพายุมาไหม ถ้ามีพายุที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นพายุที่ มีความแรงระดับไหนระดับไหนนะกรมอุตุเขาจะบอกนะครับก็ อาจจะมามัดอาจจะมาตรึงอาจจะมาดามไว้นะครับ ไม้ไผ่ก็หาไม่ยากครับนี่ จากแปลงเพื่อนบ้านของพี่ชายนี่ครับนี่เนี่ยกอไผ่ นะครับเดี๋ยวเอากอนี้มาเลย โอเค พาชมบรรยากาศครับผม <laughs> มาแล้วโอเคครับฝนเริ่มหนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆ เข้าร่มก่อนนะครับ โอเคครับโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม